พัดอยู่ที่ร้าน Bigbear Eatery นะคะ นี่ถ้าไม่มาเห็นกับตาก็ไม่รู้เลยนะคะว่าอยู่นนทบุรี กับบรรยากาศสวนสวยๆ ต้นไม้เยอะร่มรื่นและมีน้ำตกถึง 2 จุด สูดโอโซนกันให้เต็มปอดเลยนะคะ ให้ฟีลลิ่งเขาใหญ่เขาใจมากๆ สวนขนาดใหญ่มุมถ่ายรูปเยอะมาก มีทั้งมุมสวน มุมน้ำตก มุมคาเฟ่ มุมฟาร์มผัก มาเช็คอินได้รูปสวยๆ อวดเพื่อนๆ แน่นอนค่ะ ที่ร้าน Bigbear Cafe and Eatery นะคะ เป็นร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่นที่มีฟาร์มผักสลัดไฮโดรโปนิกอยู่หน้าร้านเลย เขาเพาะเลี้ยงไว้ได้ดีเลยนะคะ ผักสวยสดน่าทานมากๆ เราสามารถเลือกซื้อกลับบ้านได้เลยนะคะ หรือว่าจะนำไปเป็นของฝากก็ถูกใจผู้รับแน่นอน ได้ทานผักสดๆจากฟาร์มเลยค่ะ นอกจากฟาร์มผักสลัดไฮโดรโปนิกนะคะ ทางร้านยังมีฟาร์มปลูกเมลอนเองด้วยค่ะ เป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นถึง 2 สายพันธุ์เลย สีเขียวเป็นสายพันธุ์คิโมจิ และสีส้มเป็นสายพันธุ์ซูบาริคิงค่ะ
และที่
ห้ามพลาดเลยนะคะ น้ำเมลอนสดปั่นค่ะ บอกเลยว่าหอมหวานอร่อยสดชื่นทั้งสองแบบเลย หรือว่าจะซื้อกลับบ้านเป็นของฝากก็ได้นะคะ วันนี้เราเปิดต่อมรับรสกันด้วยของหวานค่ะ Bigbear ช็อกโกแลตลาวา เป็นดาร์กช็อกโกแลตเข้มข้นเนื้อนุ่มฉ่ำเสิร์ฟพร้อมไอศครีมราสเบอร์รี่ และยังมีสตรอเบอรี่สดส้มวาเลนเซียและเลมอนสดด้วยค่ะ ราดด้วยซอสสตรอเบอรี่เข้มข้นอร่อยมาก เรามาดูเมนูข้าวกันบ้างค่ะ เป็นข้าวอกไก่ 59 องศา ท็อปปิ้งมาด้วยไข่ออนเซน เจาะไข่ออนเซนเยิ้มๆนะคะ เอามาทานคู่กับอกไก่หมักสมุนไพรคั่วพริกเกลือ เข้ากันสุดๆเลยค่ะ เมนูถัดมาเป็นเมนูฟิวชั่นนะคะ เนื้อสันนอกออสเตรเลียซอสพะแนง เป็นเนื้อซูวีสมุนไพรนุ่มชุ่มฉ่ำย่างมาสุกกำลังดี เสิร์ฟพร้อมซอสพะแนงเข้มข้น รสชาติสไตล์ไทยๆเลยค่ะ เมนูถัดมาเป็นหมูย่างจิ้มแจ่วนะคะ ทางร้านใช้เนื้อหมูสันคอนำมาซูวีให้เนื้อนุ่ม เสิร์ฟพร้อมซอสแจ่วนะคะ และผักสดจากฟาร์มที่เราเห็นข้างหน้าค่ะ เนื้อหมูนุ่มชุ่มฉ่ำทานคู่กับซอสแจ่วของทางร้านอร่อยมากเลยค่ะ เมนูถัดมานะคะ เป็นปูนิ่มผัดพริกไทยดำค่ะ ทางร้านจะนำปูนิ่มไปทอดให้กรอบเลยนะคะ คลุกเคล้ากับซอสพริกไทยดำ ผัดมากับพริกหวานรสชาติอร่อยเลยค่ะ พัดแนะนำเลยนะคะ ร้าน Bigbear Eatery ร้านนี้เป็นทั้งร้านอาหาร คาเฟ่ ฟาร์มผักไฮโดร ฟาร์มเมลอน มุมถ่ายรูปมีทั้งมุมสวน มุมน้ำตก มุมคาเฟ่ มุมฟาร์มผัก เหมาะกับทุกเพศทุกวัยค่ะ ร้านเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ อยู่ถนนชัยพฤกษ์ตรงข้ามจะเป็นสำนักงานคณะกรรมการอิสลามนนทบุรี ถ้าไม่ถูกก็เปิด Google Map ได้เลยนะคะ มีที่จอดรถค่ะ หรือจะสั่ง Delivery ผ่านแพลตฟอร์มของทางร้านก็ได้ สอบถามโทร 0900899992 ค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะ Bigbear Eatery ค่ะ